สูงค่ะอ๋อมีจากสารทิศมา
ครับเขาเขาก็จะสนับสนุนแล้วก็เราก็อยากให้ทุกคนมานั่งดูที่มานั่งดูอะไรครับอยากให้ลูกๆเหมือนลูกๆทุกคนมานั่งดูความสำเร็จของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเพิ่งอายุสิบหกไปเมื่อสองเดือนที่แล้ว นะฮะเด็กที่กำลังสิบห้าเข้าสิบหกเนี่ยเป็นเด็กที่ไร้สาระโดยชีวิตเราด้วยนะครับแบบไม่ต้องอะไรมากนะฮะ
มสามมสี่นะ
ใช่คือแบบเล่นไปเรื่อยๆโดนครูดุบ้างเรียนเก่งเก่งที่ยอมรับนะเก่งบางคน ร้อยคนที่เก่งสองคน อีกเก้าสิบแปดที่เหมือนผม เหมือนเหมือนคนนี้ด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วก็เลยเลยรู้สึกว่าคนนี้เราเห็นตั้งแต่มสามนะฮะ กิ๊กเนี่ยก็อยู่โรงเรียนองค์อาจแล้วก็มาเป็นทรัพย์สถิตนะฮะแล้วก็มาเข้าที่นี่
นี่นะคะครูคะจำได้แม่นว่าครูบอกว่าตอนมปลายอะค่ะน้องกิ๊กเจาะจงว่าอยากมาเรียนที่โรงเรียนวชิรปราการวิทยาคมเป็นคำที่ ฟังแล้วแบบชื่นใจมากที่
ผมได้บอกพี่อ้อยมีโอกาสได้บอก
กิ๊กอยากมาเรียนที่นี่จริงๆค่ะ ด้วยสาเหตุใดคะบอกนิดนึงเราชื่นใจอยู่ตรงนี้ค่ะ
จริงๆแล้วด้วยสาเหตุใดคือมีอีกหลายๆที่เสนอมีอีกหลายๆที่แบบว่าทำไมไม่มาเรียนที่นี่เขาคงไม่ขออนุญาตเอ่ยนามโรงเรียน ก็เราก็มานั่งคุยกัน ถามว่าเรียนตรงๆเลยนะครับพี่ผมกำลังมองเห็นอนาคต เด็กผู้หญิงคนนี้ซึ่งไม่ใช่ลูกเราไม่ได้มีสายเลือดอะไรกับตระกูลของเราเลย แต่ผมบอกเมื่อมันชาติที่แล้วมั้งครับพี่อ้อยก็จะพูดต่อหน้าองค์พระยาว่าเนี่ยฮะคนนี้เขาเขามีอะไรในตัวตนของเขาซึ่งเวลาเรามองแววตาแล้วมองการกระทำและสุดท้ายเราสั่งอะไร ดีดนิ้วคือได้หมดดีดนิ้วคือได้หมดทุกอย่างนั่นคือพัฒนาการสมองแต่ไม่ได้บอก
สามารถส่วนตัวของ
ในเรื่องเรียนใช่เราก็เลยมองว่า
จุดมาเรียนที่นี่
จุดหนึ่งคือบุคลากรที่นี่ ที่นี่ต้องออกตัวก่อนครับย้อนที่ย้อนไปเมื่อสิบปีที่แล้ววันนี้กลับมาสารภาพตรงๆกับกับท่านผอและรองและพี่ๆทุกท่านว่ามีความสุขครับมาพร้อมกับความสำเร็จให้กับวชิรปราการอีกครั้งหลังจากเมื่อเกือบสิบปีสมัยรุ่นท่านสันติอภัยราชท่านเปิดโอกาสเวทีแห่งนี้พันกว่าคนนะครับกับครูคนเดียวทำการแสดงชุดหนึ่งในงานชากังราวเกม ใช่ครับและเป็นที่สำเร็จมากประสบความสำเร็จมากและไล่อัชาเราได้ปฏิสัมพันธ์กันตลอดเวลาโดยที่ว่าวันนี้มาเรารู้สึกว่า เรากลับมาบ้านแห่งสร้างบ้านที่สร้างดาวบ้านที่สร้างศิลปินอีกแล้ว
นี่นะคะที่อันนี้สำคัญที่ท่านผู้การท่านท่านนั่งติดตามชมน้องกิ๊กนำมามาประกวดค่ะแต่ว่าพอดีท่านไม่ได้ดูช่วงสำคัญ